แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำในภาษาไทยเกี่ยวกับสเปคและฟีเจอร์ของ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมคำแนะนำการกดติดตามและแนะนำช่อง Car Trend ที่ต้นคลิปและท้ายคลิปตามที่คุณต้องการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Trend ช่องที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารรีวิวและสเปคของรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทุกค่ายทั่วโลกถ้าคุณเป็นคนรักรถไม่ว่าจะเป็นสายออฟโรดหรือใช้งานในเมือง อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Trend เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวเด็ดๆจากเรา วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับกระบะสุดแกร่งระดับตำนานรุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งปีนี้ Toyota ได้ปรับโฉมใหม่พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมและยังคงความทนทานที่ทุกคนไว้วางใจ เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับกระบะในกลุ่มเดียวกันอีกขั้น Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น แข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้นด้านหน้ารถถูกออกแบบใหม่หมดมีความบึกบึนกว่าเดิมด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายรังผึ้งแบบใหม่พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมมีไฟ Daytime Running Light แบบเลดที่ผสานกับชุดกันชนหน้าให้ดูมีพลังและสปอร์ตยิ่งขึ้น ข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนดูล้ำสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นรถกระบะอเนกประสงค์ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวพร้อมระบบพับและปรับด้วยไฟฟ้าล้ออัลลอยมีให้เลือกทั้งขนาด สิบเจ็ด นิ้วและ สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยตัวรถยังถูกยกสูงเพื่อเพิ่มระยะห่างจากพื้นดิน รองรับการลุยในทุกสภาพถนน ด้านท้ายรถมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูพรีเมียมขึ้นฝาท้ายมีระบบผ่อนแรงเปิดปิดพร้อมโลโก้ Hilux แบบนูนเด่นด้านนบนมี roll bar และ rack หลังคาในบางรุ่น เพิ่มความดุดันและพร้อมใช้งานหนักในทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีคุณภาพสูง เบาะนั่งมีให้เลือกทั้งผ้าและหนังแท้ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยโดยในรุ่นสูงสุดจะได้เบาะหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้า เบาะคนขับสามารถปรับได้สูงต่ำทำให้ขับสบายและมองเห็นถนนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงรับโทรศัพท์และควบคุมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ด้านหลังพวงมาลัยมีจอมิดแบบสีขนาด เจ็ด นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน หน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและการเชื่อมต่อบลูทูธ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังในรุ่น Double Cab ช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C และ Type A มีให้ครบทั้งตอนหน้าและหลังพร้อมที่วางแก้วที่เก็บของและระบบชาร์จไร้สาย ด้านขุมพลัง Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์มีทั้งแบบธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อหลังและ สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายหลังที่ช่วยให้สามารถผ่านเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างของ Hilux สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น โดยยังคงใช้ระบบช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนช่วงล่างหลังยังเป็นแบบแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพที่มีการปรับปรุงให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ระบบความปลอดภัยใน Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบอ่านป้ายจราจร ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง รวมถึงกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอด ในด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในรถยนต์ด้วยระบบ Connected Services ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบระดับน้ำมัน ตำแหน่งรถปลดล็อกประตูจากระยะไกล และแจ้งเตือนเมื่อมีการบุกรุก Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ยังมีรุ่นพิเศษสำหรับสายลุยอย่าง จี อาร์ Sport ที่มาพร้อมชุดแต่งพิเศษสไตล์สปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน ปรับช่วงล่างใหม่ให้รองรับการขับขี่แบบออฟโรดเต็มรูปแบบ รวมถึงระบบเบรกที่ปรับให้ตอบสนองดีขึ้น ล้ออัลลอยลายพิเศษและภายในที่ตกแต่งด้วยโทนสีดำแดงพร้อมโลโก้ จี อาร์ ด้านราคาของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและไต่ขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาทสำหรับรุ่น จี อาร์ Sport หรือรุ่นท็อปแบบ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมอุปกรณ์ครบครันถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับความสามารถและเทคโนโลยีที่ให้มา Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง ความแกร่งทนทานสมรรถนะในการลุย และยังใส่ใจในเรื่องของความสะดวกสบายภายในรถ เทคโนโลยีความปลอดภัยและฟีเจอร์ใหม่ๆที่ทำให้การขับ Hilux ไม่ใช่แค่เรื่องของงานแต่ยังเป็นไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวของคนรุ่นใหม่อีกด้วย และทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทางช่อง Car Trend รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันหากคุณชอบคลิปนี้ หรืออยากติดตามรีวิวรถใหม่ๆรุ่นอื่นๆในอนาคตอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Car Trend เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวรถเด็ดๆจากพวกเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ